การฝึกของคลิปนี้นะคะ เราจะเน้นไปที่ก้นด้านล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยืดหรือว่าเสริมสร้างความแข็งแรงเสริมสร้างกล้ามเนื้อในช่วงบริเวณก้นนะคะ แล้วก็ยืดเหยียดผ่อนคลายอาจจะได้ความเหนื่อย cardio สักเล็กน้อยนะคะ เมื่อพร้อมแล้วเรามาเริ่มฝึกกันเลยค่ะ วันนี้เรามาเริ่มการฝึกด้วยการนั่งท่าเทพธิดานะคะ หรือว่านั่งทับบนส้นเท้านะ แล้วให้ยืดตัวขึ้นนะคะ ปิดเปลือกตาลงสักครู่ ลองเฝ้าสังเกตลมหายใจ เฝ้าสังเกตร่างกายนะคะ เราจะค่อยๆเริ่มขยับตัวนะคะ โดยการไต่มือไปข้างหน้า อาจจะลืมตาหรือว่ายังคงหลับตาอยู่ก็ได้ วางมือลดลงที่แมทนะคะ แล้วค่อยๆไต่ออกไปด้านหน้า อาจจะขยับเข่าสองข้างแยกออกจากกันก็ได้นะคะ หรือเข่าติดกันก็ได้
ไต่มือออกไปให้ไกลค่ะ ลดหน้าผากลงจดไปที่แมท ส้นเท้านะคะ ก้นยังคงติดกันอยู่ไว้ พยายามยืดหลัง ยืดแขนสองข้างออกไปให้ไกลๆ เราค้างอยู่ในท่าหายใจเข้าลึกออกยาวอยู่ตรงนี้สักครู่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะค่อยๆเริ่มขยับและค่อยๆเริ่มฝึกกัน โดยการให้ลอยฝ่ามือขึ้นมา แต่เอาปลายนิ้วทั้งสิบจดไว้ที่แมทค่ะ และไต่มือทั้งหมดออกไปให้ไกลขึ้นนะคะ ลอยแขนขึ้นมา มีแค่ปลายนิ้วเท่านั้นที่สัมผัสแมท หลังจากนั้นค่ะ ค่อยๆลดศอกทั้งสองข้างปักลงไปที่แมท เมื่อวางลงไปแล้วนะคะ ให้ลอยฝ่ามือขึ้นมาค่ะ พาดไว้ที่หลังท้ายทอยลักษณะเหมือนเอามือพนมไว้ ถ้าเป็นไปได้ค่ะ อาจจะขยับศอกไต่ไปด้านหน้าให้ไกลขึ้นอีก รับรู้ความรู้สึกนะคะ ตึงๆใต้ ช่วงใต้ท้องแขน และยืดไหล่ เราค่อยคลายมือออกมาค่ะ ไต่ออกไปยาว รอบนี้เราจะยกศีรษะขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ เราให้สอดมือ ครูเริ่มจากแขนข้างซ้ายของครูนะคะ ให้สอดแขนข้างซ้ายไปด้านใต้ แล้วเอียงค่ะ เอาหูซ้ายวางลงบนแมท หลังจากนั้นค่ะ ไต่มือขวาไป ไต่มือขวาไปยาวๆ ให้สูงขึ้น รู้สึกได้ยืดที่หัวไหล่ยืดที่สีข้าง แล้วค่อยมือข้างขวาที่ส่งสูงค่ะ ให้ส่งสูงขึ้นไปด้านบน หลังจากนั้นมือข้างขวาค่ะ ให้เอาไพ่หลังเหมือนไปล้วงกระเป๋าอีกฝั่งหนึ่งแล้วพยายามเปิดไหล่ หันศีรษะมองขึ้นไปด้านบน ก้นสองข้างยังติดที่ส้นเท้าเหมือนเดิมค่ะ แล้วค่อยคลายกลับไปโดยการวาดข้ามนะคะ ศีรษะส่งไปลดมือลงแตะบนพื้นสูงๆด้านบน หลังจากนั้นยกศีรษะออกมาค่ะ ไต่มือออกไปยาวๆยืดออกไปก่อน ไต่มือให้ยาวที่สุดก่อน ปักข้อศอกลงไปที่แมทนะคะ ลอยมือทั้งสองข้างขึ้นมาลักษณะพนมไว้ที่ท้ายทอยด้านหลัง แล้วคลายมือออกค่ะ วางมือเสร็จยกศีรษะขึ้นเล็กน้อย รอบนี้ครูเป็นสอดมือขวานะคะ ไปใต้แขนซ้ายแล้ววางหูข้างขวาลงไปที่แมทลักษณะเหมือนนอนเอียหันศีรษะไปด้านข้าง แขนซ้ายที่ยังอยู่บนแมทเหมือนส่งมือสูงๆค่ะ แล้วไต่มือออกไปให้ไกลขึ้นอีก หลังจากนั้นนะคะ มือซ้ายที่ส่งสุดที่ส่งยาวๆไปให้ส่งสูงขึ้นด้านบน พยายามตะแคงศีรษะมองขึ้นไปบนด้านบนตามมือ แต่ว่าก้นสองข้างยังติดที่ส้นเท้าอยู่นะคะ หลังจากนั้นถึงเอามือค่ะไปไพ่หลังไว้เปิดอกเปิดไหล่ขึ้นไปมากขึ้นอีก แล้วมือส่งสูงกลับขึ้นไปค่ะ เราวาดยาวๆไปแตะพื้น ยกศีรษะกลับขึ้นมาไต่มือยาว วางมือกลางห้านิ้วออกกว้างค่ะ แล้วดึงตัวกลับขึ้นมาอยู่ที่ท่า tabletop หรือว่าท่า cat นะคะ เราจะไปในส่วนของท่า cat cow เมื่อพร้อมแล้วให้ ม้วนก้นโค้งหลังโก่งสะบักทิ้งศีรษะลงในลมหายใจออก หายใจเข้าค่ะ กระดกก้นหย่อนท้องยกอกขึ้นเฉยค่ะ
แล้วขยับเปลี่ยนค่ะ
โค้งหลังหายใจออกโก่งสะบัก
หายใจเข้า ม้วนก้นค่ะเป็นแคทโพสโค้งหลัง แล้วหายใจเข้ายกอกขึ้นเฉยค่ะ หลังจากนั้นกลับมาตรงกลางค่ะเราจะหมุนนะคะลักษณะเหมือนใช้สะดือหมุนเป็นวงกลมค่ะแล้วให้ขยับโค้งหลังขยับแขนงอศอกได้เต็มที่เลยค่ะเหมือนเราวาดใช้ช่วงลำตัวหรือใช้สะดือนะคะวาดไปเป็นวงกลม แล้วคลายกลับมาตรงกลางสลับเปลี่ยนฝั่งขาค่อยๆย้ายไปอีกด้านหนึ่งบ้าง เรากลับมาตรงกลางค่ะหลังจากนั้นเราตั้งส้นเท้าขึ้นมานะคะเราจะขึ้นไปอยู่ที่ downward facing dog ค่ะ
ค่อยๆไล่สเต็ปมาอ่า แล้วลดส้นเท้าลงกางห้านิ้วออกกว้างๆจมศีรษะหลังแขนไว้เราวอร์มขากันสักเล็กน้อยนะคะด้วยการ walk the dog คือการงอเข่าซ้ายขวาซ้ายขวาสลับกัน แล้วเราค่อยๆลดส้นเท้าลงหาพื้นค่ะจมศีรษะล้างแขนอยู่ตรงนี้สักครู่ และแล้วยกขานะคะข้างขวาสูงขึ้นไปด้านบนพ้อยเท้าเปิดสะโพกออกไป และลดขาขวากลับมาวางพื้นค่ะสลับเปลี่ยนข้างค่ะพ้อยเท้าส่งขาซ้ายสูงขึ้นด้านบนเปิดสะโพก แล้วค่อยๆลดกลับลงมาวางค่ะ ทำซ้ำใหม่แล้วเราส่งขาขวาขึ้นไปด้านบนนะคะส่งสูงหลังจากนั้นค่ะให้พับขานะคะเหมือนเอาส้นเท้ามาใกล้ก้นเข่าชี้สูงขึ้นไปด้านบน เราจะค่อยๆหมุนนะส่วนโฟกัสที่เข่าค่ะลดเข่าลงมาขนานกันทั้งสองข้าง ถอยเข่าไปด้านหลังแล้วเปิดเข่าออกด้านข้าง ลักษณะเหมือนหมุนเข่าให้โฟกัสที่เข่านะคะ อ่าถอยเข่าไปด้านหลังเปิดออกไปด้านข้างแล้วหุบกลับมา หลังข้าง หุบกลับอีกสองรอบค่ะ เมื่อครบแล้วนะคะ เหยียดขาไปด้านหลังยาวๆ แล้วค่อยวางลง สลับเปลี่ยนข้างเป็นขาซ้ายบ้างค่ะ ส่งไปด้านหลังสูงๆก่อน หลังจากนั้นค่อยพับส้นเท้าลงมา หาก้นเข่าชี้ลอย หลังจากนั้นลดเข่ามาใกล้ขนานกัน เปิดเข่าออกด้านข้าง ถอยไปด้านหลังเข่าชี้ลอย ลดกลับมาขนานกัน เปิดออก แล้วหมุนกลับมา หมุนเข่านะคะ เป็นวงกลม ขนาน เปิด ส่งสูง ลดกลับมาอีกสองรอบสุดท้ายค่ะ เปิดออก ส่งสูง เราลดกลับมา หลังจากนั้นเหยียดขาตรงส่งสูงค่ะ ถอยวางกลับมาอยู่ที่ downward facing dog เราจะสลับการก้าวขาใหม่นะคะ ส่งขาขวาสูงขึ้นไปด้านบน แล้วก้าวขาข้างขวาค่ะ มาอยู่ข้างนิ้วก้อยมือขวาด้านนอก ค่อยๆกระดึบมาก็ได้ หลังจากนั้นนะคะ ให้วางเข่าซ้าย วางเข่าซ้ายลง เยอะพยายามเหมือนเปิดฝ่าเท้าด้านข้างออกลักษณะนี้ แล้วปิดกลับมาเป็นเหมือนการวอร์มเล็กๆก่อนนะคะ สักห้าครั้งเจ็ดครั้งก็ได้แล้วแต่เลย ค่อยๆขยับเปิดออกไป หลังจากนั้นค่ะเราจะเพิ่มท่าอีกหน่อยด้วยการผลักออกนะคะ ใช้มือเพิ่มช่วยด้วย แล้วเก็บกลับมาให้โค้งศีรษะกลับเข้ามาหาเขา หายใจเข้าค่ะ ผลักเปิดออกไปด้านข้าง หายใจออกแล้วปิดกลับมา หายใจเข้าเปิดออก หายใจออกแล้วปิดกลับ ขออีกสองรอบสุดท้ายค่ะ แล้วผลักออกไปด้านข้าง ปิดกลับ ครั้งสุดท้าย แล้วปิดกลับมา หลังจากนั้นลดมือลงวางค่ะ แล้วค่อยๆสไลด์เท้าขวานะคะ ไปหาข้อมือฝั่งข้างซ้าย แล้วลดเข่าวางลง ค่อยๆจัดลง เราจะอยู่ในท่า sleeping pigeon แต่ถ้าใครที่ยังไม่สามารถนั่งได้นะคะ ก็หาหมอนหาบล็อกมาหนุนตรงก้นให้สูงขึ้นได้ แต่ถ้าใครได้ค่ะ ค่อยๆลดข้อศอกวางลง อาจจะวางศีรษะลงไป หรือเลือก option ได้เลยค่ะ จะเป็นลักษณะการไต่มือยาวลดหน้าผากจด mat ก็ได้ เลือกได้หมดเลยว่าจะวางมือแล้วเอาหน้าผากวางบนมืออีกที หรือจะเลือกเป็นไต่แขนไปยาวๆ สามารถหา option ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้กันสักครู่
หลังจากนั้นเราจะค่อยๆดันตัวกลับขึ้นมาช้าๆค่ะ ตั้งเข่าขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วดึงค่ะกลับมาอีกทีหนึ่ง รอบนี้นะคะเราจะ กระเถิบเท้าเข้ามาระหว่างมือทั้งสองข้างตั้งส้นเท้าด้านหลัง แล้วเหมือนโยกก่อนโลหน้าหลังหน้าหลัง อีกสาม สอง และหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นค่ะให้ดึงเข่าด้านหลังนะคะ เข้ามาสอดไว้ แล้ววางก้นลงอ่า เราจะไปบิดทวิตกันสักเล็กน้อยนะคะ เราไขว้ขาแล้วขยับให้ก้นทั้งสองข้างนะคะ มา นั่งอยู่บนพื้นกระดูกรองนั่งนั่งอยู่บนพื้นทั้งสองข้าง เมื่อพร้อมแล้วนะ มือข้างเดียวกับขาที่อยู่ด้านล่างให้ยกสูงขึ้นค่ะ แล้วกอดเข่าด้านบนไว้ หายใจเข้ายืดขึ้นแล้วหายใจออกค่ะ เปิดอกทวิตเปิดไปด้านหลัง แล้วค่อยๆคลายกลับมาค่ะ เราจะหมุนมือกลับมาวางใหม่ แล้วคลายขาออกค่ะ ถอยเท้ากลับไปด้านหลัง อยู่ที่ downward facing dog สักครู่ คราวนี้ค่ะ เราเปลี่ยนสลับเป็นข้างซ้ายส่งสูง แล้วก้าวขาซ้ายนะคะ มาอยู่ด้านนอกมือฝั่งนิ้วก้อย กระดึบกระดึบไป แล้วค่อยๆวางเข่าวางหน้าเท้าลง เราเริ่มจากการวอร์มเล็กๆก่อนโดยการเปิดฝ่าเท้านะคะ เหมือนตะแคง ตะแคงเท้าเปิดขึ้นมา สักห้าครั้งเจ็ดครั้งเลือกได้เลย หลังจากนั้นค่ะ เราจะเพิ่มเติมด้วยการยกอกขึ้น แล้วใช้มือผลักเปิดออกไปนะคะ อาจจะหันศีรษะมองผ่านหัวไหล่ไปด้วย แล้วในลมหายใจออกค่ะ ปิดกลับมาพร้อมกับทิ้งศีรษะลง หายใจเข้าเปิดออก หายใจออกแล้วเก็บศีรษะกลับมา หายใจเข้าเปิด หายใจออกแล้วเก็บกลับมา อีกสองรอบสุดท้ายค่ะ เปิดออก แล้วกลับ ครั้งสุดท้าย เหยียดออก แล้วกลับมาค่ะ คราวนี้ลดมือวางนะคะ ทั้งสองข้างแล้วให้ถอยเท้านะ มาอยู่หลังข้อมือค่ะ ค่อยๆไต่เท้าซ้ายค่ะ ไปหามือทางด้านขวา แล้ววางเข่าลง ขยับจัดปรับก้นทั้งสองข้างนะคะ เพื่อไปสู่ในท่าของ Sleeping Pigeon เช่นเดิมค่ะ เลือกออปชันได้เลยว่าจะไต่มือยาวหรือจะซ้อนมือกันนะคะ ให้เป็นลักษณะหมอนเหมือนเอาไว้วางหน้าผากได้ แล้วลดลำตัวลงไปนะคะ อยู่ในท่าลักษณะเหมือนนอนคว่ำที่พับขาอยู่ข้างหนึ่งเป็นอยู่ใน Sleeping Pigeon เป็นการยืดก้นค่ะ และค่อยๆโยกตัวกลับขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นเราวางมือทั้งสองข้างขนานกันตั้งส้นเท้าด้านหลังลอยเข่าขึ้นมาแล้วกระเถิบเท้าไปอยู่ระหว่างมือทั้งสองข้าง เราจะทำการเหมือนโยกหน้าโยกหลังนิดนึงค่ะ โยกหน้าโยกหลังนะคะ ให้เหมือนแบบยืดขาด้านหลังด้วย อีก สาม สอง และหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้กระเถิบเท้าหนักเข่าขาด้านหลังค่ะ มาสอด แล้วค่อยๆวางก้นลง ขยับขยับวางก้นลง อ่า เช่นเดียวกันลักษณะใช้มือนะแขนค่ะ ที่ขาด้านล่างเราเข้ามากอดไว้ ยืดตัวขึ้น แล้วเปิดอกเปิดไหล่หันศีรษะมองไปด้านหลัง แล้วค่อยๆคลายออกมาค่ะ ลดมือทั้งสองข้างนะคะ วางยกก้นขึ้นถอยขากลับไปด้านหลังค่ะ แล้วกลับไปอยู่ในท่า downward facing dog หลังจากนั้นเราลดเข่าทั้งสองข้างวางลงค่ะ ซ้อนขาทั้งสองข้างขึ้นมาอยู่ในท่าขัดสมาธิ แล้ว ครูขอเนี้ยกลับมาด้านนี้นะคะ เราจะยกขานะคะ ครูเริ่มจากขาด้านขวานะ ขึ้นมาในลักษณะนี้ เราใช้เท้าเหมือนถีบท้องแขน กอดขึ้นไปค่ะ ยืดตัวขึ้นมา อ่า เราจะรู้สึกในช่วงบริเวณแบบใต้ขา ขาที่ถูกยกขึ้นอยู่นะคะ ให้ลักษณะเหมือนกอดแล้วดึงตัวสูง หลังจากนั้นค่อยๆขยับซ้ายขวาซ้ายขวาเบาๆค่ะ อีกสาม สอง และหนึ่งโอเค ค่อยๆลดขาข้างขวาค่ะ สลับเปลี่ยนข้างเป็นซ้ายบ้าง ยกขาข้างซ้ายขึ้นมานะคะ ถ้าใครไหวเนี่ย อาจจะใช้ช่วงเท้าถีบไว้ตรงท้องแขนแล้วกอด ใช้มืออีกข้างหนึ่งอ้อมไปด้านนอกเข่าค่ะ ยืดตัวขึ้นมา แล้วก็กอดขาเข้ามาให้ใกล้หน้าอกมากขึ้น พยายามส่งตัวสูงๆนั่งหลังตรง พอยืดกำลังดีแล้วนะคะ ลองขยับซ้ายขวาซ้ายขวา อีกสาม สอง และ หนึ่งค่ะ ค่อยๆลดขาทั้งสองข้างวางลงค่ะ หลังจากนั้นลดมือนะคะ แตะที่เข่าแล้วให้เหมือนหมุนตัวเป็นวงกลมสักเล็กน้อย ค่อยๆคลายทุกส่วน กลับมาตรงกลาง แล้วเราหมุนกลับด้วยค่ะ แล้วกลับมาตรงกลางค่ะ เราจะเข้ามา ทำสมาธิปรับลมหายใจนะคะ สักครู่ ให้ผู้ฝึกค่อยๆนะคะ ยืดตัวขึ้น แล้วก็สำรวจร่างกายค่ะ ให้นั่งอยู่ในท่าที่สบาย แล้วปิดเปลือกตาลง เราจะค่อยๆเริ่มขยับ นิ้วมือ ขยับเปลือกตาช้าๆเบาๆค่ะ และค่อยๆลืมตาขึ้น ครูก็หวังว่าการฝึกที่จบไปนะคะ จะทำให้นักเรียนรู้สึกทั้งยืดผ่อนคลายแล้วก็มีความแข็งแรงด้วยรวมถึงใครที่รู้สึกว่าปวดเมื่อยช่วงบริเวณสะโพกก้นด้านหลังนะคะ ครูก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยบรรเทาอาการที่ไม่สบายตัวต่างๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาฝึกด้วยกันแล้วก็กลับมาฝึกกันได้ใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ